ชายหนุ่มหัวทีวี ที่มีเสน่ห์ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก กับพลังสุด โอ พี ที่ทำให้พวก toilet ต้องปวดหัว คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเขาคนนี้เท่านั้น tv man เอาล่ะครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมเอง Junoiz จากคลิปการเดินทาง Speaker Man และ Cameraman ที่ผมได้ทำลงไปตอนแรกเนี่ย ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของ tv man ต่อเลย ถ้าหากว่าผลตอบรับของคลิป tv man คลิปนี้เนี่ย ถึงหลักหมื่นอีกรอบนึงนะครับ ผมก็อาจจะทำการเดินทาง Skibidi Toilet ต่อ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่นะครับสำหรับพวก Skibidi Toilet เพราะด้วยความที่ตัวละคร Skibidi Toilet แต่ละตัวเนี่ย คุณ DaFuq Boom ก็สรรหาทำเหลือเกินนะครับ ตัวละครมันก็เยอะเกิน แต่ข้อมูลนี่แม่งโคตรจะน้อยเลย บางตัวผมมาตอนเดียวก็ตายแล้วอะไรอย่างนี้ ผมจึงขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปการเดินทางของ Skibidi Toilet มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบเล่าทีละตัวละครนะครับ แต่อาจจะเป็นเนื้อเรื่องรวมๆซะมากกว่า อย่างเช่น Skibidi Toilet เกิดมาได้ยังไง บอสหลักคือตัวอะไรอาจจะเป็นแค่นั้นซะมากกว่านะครับ และในส่วนของคลิปนี้เองก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลความสามารถ tv man แต่ละตัว ว่าเขานั้นมีความสามารถอะไรบ้างโผล่มาตอนไหน หรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ย ผมก็จะพยายามรวบรวมข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลขาดไปยังไงเนี่ย ผมก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ เราก็พามกันมาเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูสิ่งสำคัญในคลิปนี้กันก่อน เคยไหม เวลาที่น้องๆทุกคนดู Skibidi Toilet หรือดูช่อง Junoiz แล้วมีอาการปวดตาเหมือนโดนลำแสงจาก tv man อาการเหล่านี้จะหมดไป หากพวกคุณได้รู้จักกับแว่นออปตัส แว่นกรองแสงคุณภาพดีที่น้องๆหนูๆที่อยู่หน้าจอนานๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อถนอมสายตา และรุ่นที่พี่ใส่อยู่ในตอนนี้นั้น ก็จะเป็นออปตัสรุ่น Hover เลนส์แว่นผลิตโดยเทคโนโลยี Retina X เพื่อกรองแสงสีฟ้าได้อย่างดี และขาแว่นเองเนี่ย ก็ทำโดย Stainless Steel เป็นวัสดุเหล็กสแตนเลสที่แข็งแรงกว่าเหล็กทั่วไป และตัวเหล็กก็เคลือบด้วย plating ทำให้สีลอกยาก และมีความเงาคงทน อย่างนี้เนี่ย ก็โดนไททัน tv man ซัดหน้าได้สบายๆ โดยแว่นไม่แตกแล้ว รออะไรกันอยู่ล่ะครับ ของดีขนาดนี้ ซื้อได้แล้วที่ออปตัสเท่านั้น อย่าลืมใส่โค้ด Junoiz พิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทจากทางร้านกันด้วยนะครับผม ของดีแบบนี้ต้องออปตัสเท่านั้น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  คนหัวโทรทัศน์ หรือเรียกกันอีกชื่อว่า tv man ลักษณะเด่นๆของ tv man เนี่ย ก็จะเป็นชายหัวทีวี ที่สวมชุดหนังสีดำ เผ่าพันธุ์ของ tv man นั้น ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในตอนที่ สา สิบเก้า มันเป็นตอนที่ Cameraman กำลังสู้กับ Skibidi Toilet และกำลังจะพลาดท่า ทันใดนั้นก็ได้มีหนุ่มหัวทีวี ปรากฏตัวออกมาครั้งแรก และสามารถเรียกเรตติ้งได้จำนวนมาก ผมจำได้เลยว่าตอนที่เขาปรากฏตัวออกมาครั้งแรกเนี่ย ก็ทำให้หลายๆ คนสามารถชอบเขาได้ภายในตอนเดียวเลย และตัวละครที่โผล่มาตอนแรกนั้น ก็จะเป็น normal ที วี Man ความสามารถของ normal tv man จะเป็นความสามารถที่ tv man ทุกคนมีเหมือนกัน ความสามารถของ tv man เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับพี่ หลักๆที่เราสามารถเห็นได้ตอนแรกเลยเนี่ย ก็จะเป็นความสามารถในการสะกดจิต ฟังแล้วดู โอ พี มากๆเลยนะครับ การสะกดจิต แต่ความจริงเนี่ย การสะกดจิตของ tv man ไม่ได้เป็นการสะกดจิตที่สามารถควบคุมจิตใจได้ แต่ว่าการสะกดจิตอันนี้จะเหมือนเป็นการทำให้ศัตรู stun ซะมากกว่า ผมคิดว่าที่คุณดาฟักบูมให้เป็นแบบนี้เนี่ย เพราะว่า tv man มันจะได้ไม่โกงเกินไปนั่นเองนะครับ ไม่โกงอะไรอะครับพี่ ผมเห็นทุกวันนี้ไม่มีใครฆ่ามันได้เลย ช่างมันเถอะครับทุกคน ไม่โกงก็คือไม่โกงนะครับ มั้ง ความสามารถที่ สอง ของ tv man ก็จะเป็นการ teleport นั่นเองนะครับ สามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ วาร์ปได้คนเดียวไม่พอ สามารถอุ้มเพื่อนและวาร์ปไปด้วยก็ได้นะครับ ความสามารถที่ สาม จะเป็นการเปลี่ยนมือของตัวเองให้กลายเป็นมีด ทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นกับความสามารถเปลี่ยนมือเป็นมีดของ tv man แต่ความสามารถนี้เป็นความสามารถใหม่ที่เพิ่งโชว์ออกมาในไม่กี่ตอนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ถือว่าทำได้ทั้ง support และก็โจมตีในเวลาเดียวกัน ผมต้องให้อันดับของเผ่าพันธุ์ tv man เป็นอันดับหนึ่งจริงๆ หากเทียบกับอีก สอง เผ่าพันธุ์อย่าง Cameraman และ Speaker Man นะครับ อีกหนึ่งในข้อเสียของ tv man ที่เราจะไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือการสะกดจิตของเขา มันใช่ว่าจะมีแต่ข้อดี เพราะมันมีหนึ่งในข้อเสียข้อหนึ่ง สิ่งนั้นเนี่ยก็คือพลังของเขามีผลกระทบต่อพวก Cameraman นั่นเอง ด้วยความที่ Cameraman มีหัวเป็นกล้อง แล้วเลนส์ของกล้องนั้นมันทำงานคล้ายกับดวงตานั่นเองนะครับทำให้เวลาที่ tv man จะใช้พลังก็ต้องมาคอยระวังพวก Cameraman ด้วย เราสามารถสังเกตได้ใน อี พี ที่ สามสิบเก้า ตอนที่ Normal ที วี Man ปรากฏตัวมาครั้งแรกนั้น เขาได้ทำการฉายรังสีสะกดจิต ใส่พวก Skibidi Toilet และจังหวะนั้นเอง เขาได้มีการหันหน้ามาทางพวก Cameraman ด้วย หากเราสังเกตช็อตนี้ดีๆ ตรงขอบจอ Cameraman นั้น จะมีความเหมือนแบบเป็นหยักๆหน่อยนะครับ นั่นก็คือผลกระทบของการสะกดจิต tv man นั่นเอง แต่ในภายหลัง tv man ก็ได้ทำการสร้างเลนส์ขึ้นมา เพื่อที่จะปกป้องเลนส์กล้องของพวก Cameraman นั่นเอง และใน อี พี ที่ สี่สิบ เราก็จะได้เจอกับ tv man ตัวใหม่ ที่มีชื่อว่า Giant tv man โดยลักษณะของ Giant tv man จะเป็น tv man เวอร์ชั่นที่ตัวสูงใหญ่ และมีจอทีวีหลากหลายจอ ความสามารถเหมือนกับพวก normal tv man เลย แต่แค่อานุภาพในการสะกดจิตจะมีมากขึ้น Giant tv man นั้นได้โผล่เข้ามาช่วยพวก Cameraman ที่กำลังสู้กับ Skibidi Toilet อยู่ และด้วยความ โอ พี ของเผ่าพันธุ์ tv man โผล่มาแป๊บเดียว Skibidi Toilet ก็ตายหมดแล้ว และตอนต่อมานี้เอง ตัวละครสุดโหดของเหล่า TV Man และเป็นตัวละครที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุด นั่นก็คือ Titan TV Man บอสใหญ่ของพวกเหล่า TV Man นั่นเองโผล่มาครั้งแรกใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด จากที่เรตติ้ง TV Man ดีอยู่แล้ว การปรากฏตัวของ Titan TV Man ยิ่งทำให้เรตติ้งเรื่อง Skibidi Toilet ยิ่งดังกระฉูดขึ้นไปอีก ความสามารถของ Titan TV Man ก็จะเหมือนกับ TV Man ปกติที่สามารถสะกดจิตแล้วก็วาร์ปได้ แต่อานุภาพในการสะกดจิตของ Titan TV Man นั้นมีมากกว่า TV Man ปกติหลายเท่ามากๆ เพราะการสะกดจิตของ Titan TV Man นั้นสามารถฆ่า Skibidi Toilet ได้แล้ว ยิ่งทำให้โหดเข้าไปกันใหญ่ ผมบอกเลยว่าในเวลานั้นเนี่ยไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนสามารถสู้กับ TV Man ได้สักตัว และเนื้อเรื่องก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ ใน อี พี ที่ สี่สิบสอง เราจะได้เห็นอีกหนึ่งความเก่งกาจของเหล่า Normal TV Man ที่พวกเขานั้นสามารถสะกดจิต Parasite Toilet ที่ฝังอยู่ในตัว Camera Man ได้ แต่เหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น แต่จู่ๆก็มีสิ่งที่แย่ลงตามมาเช่นกัน ได้มี Skibidi Toilet ที่ถูกเย็บปากทำให้ไม่สามารถร้องเพลงได้ ได้โผล่เข้ามาทำร้าย Cameraman และได้ขโมยเลนส์แว่นไป ทำให้หลังจากนั้นได้เกิดหายนะตามมา Skibidi Toilet มันได้สร้างแว่นขึ้นมาเป็นของตัวเอง ใน อี พี ที่ สี่สิบสาม เหล่า TV Man ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง และกำลังจะทำการจัดการ Skibidi Toilet ด้วยแสงสะกดจิตจากหน้าจอ และพวกเขาก็ได้ทำการฉายรังสีไปใส่พวก Skibidi Toilet ที่สวมแว่น แต่มันไม่เป็นผล ลำแสงของ TV Man ไม่สามารถทะลุแว่น Skibidi Toilet ได้ ในเมื่อไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว พวก TV Man เองจึงได้ทำการวาร์ปหนีไป ทำให้งานนี้ภาระได้ตกลงไปอยู่กับพวก Cameraman และ Speaker Man โดยทันที ในช็อตนี้เองเนี่ย ผมรู้สึกว่าพวก TV Man นั้นเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะครับ พลังของเขา teleport ได้ก็จริง แต่ผมว่ามันควรพา Cameraman หนีไปด้วย ไม่ใช่หนีกันไปแค่นั้น และต่อมาใน อี พี ที่ สี่สิบสี่ เราก็จะได้เห็นการต่อสู้อย่างเมามันของ Titan TV Man และพวก Skibidi Toilet ถึงแม้ว่า Skibidi Toilet จะสวมแว่นแล้วก็ตาม แต่มันไม่ได้ขนามือ Titan TV Man ของเราเลยแม้แต่น้อย Titan TV Man ได้ทำการซัดแว่น Skibidi Toilet จนแตกได้ทุกครั้ง และอีกหนึ่งความสามารถของ Titan TV Man ก็ได้ปรากฏเพิ่มในตอนนี้ โดยเขานั้นเนี่ยสามารถประกอบร่างเข้ากับเฮลิคอปเตอร์ Speaker ของเหล่า Speaker Man ได้ด้วย และได้กลายเป็นตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Cinema Man โดย Cinema Man นั่นเองจะมีความสามารถเหมือนกับ Titan TV Man ปกติ แต่ได้เพิ่มความสามารถใหม่ๆเข้ามาอีกสองอย่าง นั่นก็คือความถึกที่เพิ่มขึ้นมหาศาล และพลังจากลำโพงของ Speaker Man นั่นเอง สามารถสั่นสะเทือนทำลายแว่นของ Skibidi Toilet ได้ โดยไม่ต้องเข้าไปซัดหน้าเองแล้ว ในจุดๆนี้ Cinema Man นั้น โอ พี โคตรๆเลยนะครับ ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้ แม้จะถูกลุมก็ตาม Skibidi Toilet เสียเปรียบเป็นอย่างมาก G-Man Toilet เห็นอย่างนั้นจึงได้ทำการส่ง Titan Speaker Man ที่ถูก Parasite Toilet ควบคุมอยู่ มาต่อสู้กับตัว Cinema Man ในการต่อสู้นี้จะเริ่มใน อี พี ที่ สี่สิบห้า แต่ด้วยความอึดถึกทนของ Cinema Man ทำให้ Titan Speaker Man ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยแม้แต่น้อย เจ้าตัว Cinema Man ก็ได้โชว์ความสามารถลับอีกหนึ่งความสามารถที่เป็นอุปกรณ์ด้านหลังของเขา มีลักษณะคล้ายกับกรงเล็บ โดยเจ้ากรงเล็บนี้จะทำงานคล้ายๆกับแขนจักรกล สามารถควบคุมได้แบบอิสระ แล้วเจ้า Cinema Man ก็ได้ใช้กรงเล็บแขนจักรกล จิ้มไปที่ลำโพงของ Titan Speaker Man จนหลุดออก ทำให้ Titan Speaker Man ต้องรีบหนีเอาตัวรอด แต่เจ้า Cinema Man ก็ไม่รอช้าเหมือนกัน ได้ไล่ล่าวาร์ปตาม Titan Speaker Man มาเรื่อยๆ แต่หารู้ไม่ว่ามันเป็นแผนของ G-Man Toilet ที่จะล่อ Cinema Man ให้เข้ามาติดกับดัก ด้วยความที่ Cinema Man นั้นอีโก้สูง และไม่เกรงกลัวต่อพวก Skibidi Toilet โดยแม้แต่น้อย ทำให้เขาได้ทำการฉายเดี่ยว และบุกเข้าไปคนเดียว มันจึงได้ไปเข้าแผนของ G-Man Toilet และใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด เจ้าตัว Cinema Man จะรู้แล้วว่ามันเป็นกับดักของ G-Man Toilet แต่นั่นก็สายไปแล้ว G-Man Toilet ได้ปรากฏตัวออกมา และได้ทำการลุมสกรรม Cinema Man จนแพ้อย่างหมดรูป ผมบอกเลยว่าวินาทีนั้น คนที่ชอบ Cinema Man ต้องเจ็บหัวใจกันอย่างมาก มันโดนลุมแบบน่าสงสารจริงๆนะครับ แต่ก็ยังดีที่ Cinema Man นั้นสามารถหนีรอดออกไปได้ วินาทีที่ไม่มี Cinema Man แล้ว ดูเหมือนว่าพวก Toilet เนี่ยมันจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ หากเทียบก่อนที่ Cinema Man จะปรากฏตัว และเนื้อเรื่องก็ได้ดำเนินต่อไป ผมบอกได้เลยว่าช่วงเวลาที่ไม่มีพวก TV Man เนี่ยชิบหายกันหมดเลยนะครับ แต่ชิบหายได้แป๊บเดียว ก็ได้มีการปรากฏตัวของตัวละครใหม่อย่าง ที วี Woman ใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า ที วี Woman นั้นจะเป็น TV Man เวอร์ชั่นผู้หญิงที่มีความโหดกว่าพวก TV Man ปกติเป็นอย่างมาก โดยความสามารถของเธอไม่ได้มีเพียงแค่การสะกดจิตและการวาร์ปเฉยๆ โดยเธอนั้นเนี่ยสามารถฉายรังสีจากหน้าจอเพื่อเผาไหม้ Skibidi Toilet ได้ และอีกหนึ่งความสามารถสุดท้ายก็คือเธอนั้นสามารถถอดหัวทีวีของเธอได้อีกด้วย เธอได้ปรากฏตัวเข้ามาช่วย Cameraman ที่กำลังจะถูก Skibidi Toilet ฆ่า และได้พา Cameraman คนนั้นหนี Skibidi Toilet ไปด้วยกัน หลังจากตอนนี้ไปเนี่ยกว่าที่ TV Man จะปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง ก็ปาเข้าไปในตอนที่ ห้าสิบสี่ โดยการโผล่เข้ามาจัดการกับศัตรูในอดีตอย่าง Glitch Toilet และก็สามารถจัดการลงไปได้แบบง่ายๆ ต่อมาใน อี พี ที่ ห้าสิบหก เขาก็ได้เป็นหนึ่งในส่วนร่วมที่ช่วยกันจัดการ Skibidi Toilet ก่อนที่ Titan Speaker Man จะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ TV Man นั้นบทน้อยมากๆ และก็จืดจางมากๆนะครับ ถ้าหากไม่มี ที วี Woman ก็คงจะแบบเหมือนมึงไร้ตัวตนแล้วอะ TV Man อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ TV Man ปกติเนี่ยแทบจะไม่มีบทเลยแม้แต่น้อย อาจจะเป็นเพราะว่าเผ่าพันธุ์ TV Man นั้น โอ พี เกินไป คุณดาฟักบูมก็เลยไม่ค่อยเอามันมาใช้เท่าไหร่ และในช่วงที่พา titan speaker man กลับมาเป็นปกติ ก็ได้ ที วี Woman เข้ามาช่วยเหมือนเดิม และก็เป็นตัวละครสำคัญในการช่วยเหลือ Titan Speaker Man ด้วย ถ้าหากว่าไม่มีเหล่า TV Man ก็คงจะช่วย Titan Speaker Man ไม่สำเร็จ เราจำเป็นต้องยกความดีความชอบให้กับพวก TV Man จริงๆนะครับ และหลังจากตอนนั้นมาก็ยังไม่มีบทของเหล่า TV Man อีกเลย เราคงต้องติดตามกันต่อไปว่าเหล่า TV Man นั้นจะมีบทในด้านไหนบ้าง ทุกคนก็ต้องคอยติดตามในช่องคุณดาฟักบูมได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยผมพูดอะไรผิดไปนะครับ ก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วย หรือว่าถ้าหากน้องๆอยากเสริมข้อมูลอะไรเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์พี่ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน ไว้เจอกัน มั่วมั่ว